สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการ Backup และ Restore ข้อมูลผ่าน BB10 โดยใช้โปรแกรม BlackBerry Link ค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรม BlackBerry Link บนเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วเสียบ BB10 เข้ากับคอมพิวเตอร์โดยผ่านพอร์ต USB คลิกที่ลูกศรตรงแท็บที่แสดงชื่อเครื่อง BB10 ของเรา แล้วคลิก Backup ระบบก็จะทำการ Backup ข้อมูลให้เราทันที เมื่อเราต้องการ Restore ข้อมูล ก็กดที่ปุ่ม Restore Device Data เราก็จะเห็น Status ว่าเรามีการ Backup ข้อมูลไปเมื่อไหร่บ้าง ให้เรากดเลือกข้อมูลที่เราต้องการ หรือจะ Restore ข้อมูลทั้งหมด ก็กดที่ Restore All Data และเรายังสามารถ Restore Application และ Media ได้ด้วย เช่น เราสามารถที่จะเลือกข้อมูลที่ Backup ไว้ตามวันและเวลาที่เราต้องการ แล้วกดปุ่ม Restore หลังจากนั้นโปรแกรมจะถามเราว่า เราต้องการจะนำข้อมูลนี้ไปแทนที่ข้อมูลที่อยู่ในมือถือหรือไม่ ให้เรากด Yes ระบบจะทำการ Restore ข้อมูล ระหว่างนี้ห้ามดึงสาย USB ออกนะคะ ให้รอจนกว่ามันจะ Restore เสร็จ เพียงแค่นี้ข้อมูลก็จะถูกนำเข้ามาเก็บไว้ในมือถือเรียบร้อยแล้วค่ะ